PALIO A Moment of Calm in Motion โซฟารุ่นล่าสุดใน Motion Style Collection จาก dizaini PALIO มาพร้อมระบบปรับเอนไฟฟ้า ที่จะนำคุณเข้าสู่ภาวะไร้น้ำหนัก Zero Gravity Position ความสบายเหนือระดับทุกครั้งที่เอนกายพักผ่อน เพราะทุกวันควรมีมุมให้ได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ โซฟารุ่นนี้จึงมาพร้อม Zero Wall Mover System ปรับเอนได้แม้โซฟาอยู่ชิดติดผนัง และวัสดุหุ้มยังเป็นหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี ให้ความรู้สึกนุ่มนวลอบอุ่นและหรูหราเหนือกาลเวลา พบกับ PALIO ได้ที่โชว์รูม dizaini